ปี 2022 ท่านไม่เกี่ยว ปี 2023 ท่านบอกว่าไตรมาสที่ 4 เราโตไหมเราโต แต่ท่านดูฟิลิปปินส์โต 7 เท่า ที่ฟิลิปปินส์โต 7 เท่า เราอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้นี่คือการลงทุนใหม่หรือแค่ Greenfield FDI นะครับ อ้างอิงมาจาก ของ UN ครับ ของ UN ทำ 2023 แล้วก็ของ 2024 ใหม่สดๆ ร้อนๆ นี่ยังอุ่นๆ อยู่เลยครับ ซึ่งเขาก็รวบรวมไว้ทั้งอาเซียนนะครับ ที่เอามาใช้เป็นข้อมูลให้ท่านดูนี่แหละ ว่าอย่าเพิ่ง ดีใจนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งประมาท ว่าตั้งแต่พอท่านเป็นนายกขึ้นมาไตรมาสที่ 4 เพิ่มขึ้นมา 2.5 เท่าอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกประเทศมันเพิ่มหมดแล้วครับ <laughs> แล้วก็เพิ่มเยอะด้วยครับ แล้วถ้าเห็นว่าท่านมี bulletin นะครับของ BOI อยู่ในสภาแห่งนี้ผมขอสักอันหนึ่งผมยังไม่ได้อ่าน เห็นแวบๆว่าหน้าสุดท้ายเขียนบอกว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับ อันดับหนึ่งของอาเซียนคืออินโดนีเซีย 40,000 ล้านเหรียญนะครับของเรา 4 ล้านเหรียญห่างกันอยู่ 10 เท่านะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีในการวางแผนนะครับในการมี road map ว่าจะทำยังไงในการที่จะทำให้เกิดการลงทุนในเรื่องของ FDI ที่เป็นประโยชน์กับภาคผลิตของเราตามต่างประเทศให้ทัน ไม่ใช่นำแค่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างทางกัมพูชา อย่างทางลาว หรือว่าอย่างทางเมียนมาแล้วก็ไปกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้ที่เราเป็นประเทศเดียวนะครับถ้าดูใน report ของ World Bank ปีที่แล้วก็โหล่ในที่สุดในอาเซียนยกเว้นเมียนมาปีนี้นะครับก็เหลืออยู่แค่ 2.8% ซึ่งก็นำอยู่แค่เมียนมาที่เดียว